นี่คืออะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นการทำทรายแมวครับ โดยจะมีส่วนผสมหลักนะ
อะไรนะทรายแมว
ใช่ครับทำทรายแมว
อ่า
ทรายแมว จากผงถ่านตะแบก
อือฮึ
ใช่
อย่ารู้จักตะแบกก่อนเป็นไงหน้าตา
ตะแบกหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ คือเรานะครับ เก็บผงถ่านตะแบกเนี่ยมาจากอำเภอเมืองนครปฐม
อือฮึ
เขาจะปลูกไว้ตามแบบสถานที่ราชการครับ
อือฮึ
ใช่ครับ แล้วเราก็จะนำมาเผาครับ
อ่าฮะ
เราเผาเองนะครับ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วนะครับ เราเราจะเอาตัวที่เผาเนี่ยมาทำเป็นผง
อ่าฮะ
แล้วก็จะนำมาเป็นส่วนผสมหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ แล้วก็จะนำมากวนบนบนเตาไฟฟ้าครับ
อ่าฮะ
แล้วเสร็จแล้วนะครับ จะได้เป็นเป็นก้อนเป็นก้อนหนึ่งแบบว่าคล้ายๆแป้งอะครับ
อือฮึ
แล้วก็จะปั้นเป็นท่อนยาวๆครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัด แล้วก็จะไกล
ก็จะได้แบบนี้ใช้
ใช่
อ๋อใช้ใช้มือตัดอ่ะ
ใช้ ใช้วิธีการปั้นมือครับ
เพราะว่า
แล้วก็
อันนี้เป็นแบบว่า
ด้วยมือครับเพราะว่าเราไม่มีเอ่อเครื่องที่จะผลิตทรายแมวครับ
ก็คืออาจจะเป็นต้นแบบ
ใช
ใช้มือไป่ก่อน
ใช่
ถ้าเข้ารูปเข้ารอยก็อาจจะใช้เครื่องเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเป็นเป็นทรายแมวจากผงถ่านตะแบก
ใช่
คือปกติทรายแมวเนี่ยเอาไว้เพื่ออะไรแมวเนี่ย
เพื่อเอาไว้รองรับแบบว่าดูดซึมของเสียของแมวปฏิกูลอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อพวกเออมัน
ใช่
อ่าฉี่มัน
ใช่ครับ
คือแมวมันจะมันจะนอนฉี่หรือว่าไง
นั่งครับนั่ง
ฉี่
นั่งฉี่
ฉี่ในกระบะแมวครับ
ซึ่งถ้าไม่มีทรายมันจะไปตรงไหน
มันก็จะฉี่เรี่ยราด
ทั่วไปอะทั่วไป
เรี่ยราด
อ๋อ
จะทำให้แบบว่ามีกลิ่นเหม็นในบ้านอะไรเงี้ยครับ
คือปกติคนเลี้ยงทั่วไปเขาจะหาที่ให้มัน
ใช่ครับ
ซึ่งเขาจะใช้ทรายอะไรถ้าไม่ใช้ทรายตัวเนี้ย
ก็จะเป็นทรายแบบว่า
ตามท้องตลาดนะครับ
เช่นแบบว่าเป็นทรายทรายเต้าหู้ทรายมันสำปะหลังทรายแมวมันสำปะหลัง
อ่าต้องอะไรล่ะ ที่ที่ขายทั่วไปอะนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีแบบว่าทำจากเบนโทไนท์อะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่ ซึ่งของเรานะครับ เป็นแบบว่าวัสดุธรรมชาติ
อืมคือจุดเด่นของเราคือ
ใช่ เป็นวัสดุจากธรรมชาติ
วัสดุจากธรรมชาติ
แล้วก็ต้นทุนต่ำครับ เพราะว่าในการที่เราซื้อแป้งมานะครับ
อ่าฮะ
โลนึงจะอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นทรายแมวของเขานะครับ โล โลนึงน่าจะประมาณห้าร้อยมั้งครับ
อือฮึ
ครับ ส่วนในผงถ่านตะแบกเราก็เก็บมาฟรีครับ แล้วก็นำมาเผาด้วยวิธีการของเรา
อ๋อจากธรรมชาติฟรี
ใช่
แล้วแล้วทำไมเราเลือกตะแบกอะไม่เลือกอย่างอื่น
อ๋อ เพราะว่าผมอะครับศึกษามาจากงานวิจัยของพี่กฤษจักรศักดิ์สุริยพดุงครับ เป็นรุ่นพี่ของผมครับ
อือฮึ
ซึ่งเขาทำโครงงานนะเมื่อปีที่แล้ว
อือฮึ อ่าฮะ
เขาศึกษาเรื่องสมบัติทางกายภาพของถ่านนะครับ
อ่าฮะ
จากพืชสกุลลาเกอร์เจอีเมียสามชนิดครับ
อือฮึ
ซึ่งผลตะแบกอะครับ มีค่าร้อยละดูดซับความชื้นที่เยอะที่สุดในสามชนิดนั่นเลยครับ ก็จะอยู่ที่ร้อยละ
อ๋อมีค่าดี
แปดจุดหนึ่ง แปดจุดหนึ่งศูนย์ ครับ
อือฮึ
เราก็เลยเลือกมาทำเป็นทรายแมวครับ เพราะว่าต้องการคุณสมบัติในการดูดซับความชื้นเนี่ยครับ ใช่
อ่าข้อมูลแน่นเลยโอเค
ใช่ครับ
เอามีอะไรเสริมเพื่อนไหม
แล้วก็
มีอะไรเสริมอีกอ่ะ
จะมีอย่างหนึ่งนะครับ เราอ่ะเราไปทดสอบการดูดซับกลิ่นนะครับ เราใช้วิธีการไตเตรตเราเนี่ย
อ่าฮะ วิธีการอะไรนะ
วิธีการไตเตรตครับ
ไตเตด
ใช่ เป็นเหมือน
อ่าเป็นไง
กระบวนการหาปริมาณของสารนะครับ
อือฮึ
จากการใช้สารละลายครับทำปฏิกิริยากับสารตัวอย่าง
อือฮึ
โดยเราใช้เป็นแอมโมเนียไฮดรอกไซด์ครับ
อือฮึ
ตอนแรกนะครับจะมีแอมโมเนียไฮดรอกไซด์จะมีค่าความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์ เราจะเอามากรองผ่านทรายแมวของเราครับ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วครับเราก็จะทำการไตเตรต
อือฮึ
ตัวค่าเข้มข้นนะครับ จะลดลงครับ
อือฮึ
ของทรายแมวของเราครับส่วนที่ดีที่สุดนะครับ จะเหลือ ศูนย์จุด เท่าไหร่นะบอส
คือหลังจากผ่านการไตเตรเลยครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง โมลาร์ครับ
เป็น
หน่วยเป็นอะไรนะ
โมลาร์ครับ
โมล่าอ๋อ
โมลาร์ครับ
ใช่ครับ ซึ่งน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ
อือฮึ
ก็แสดงว่าตัวทรายแมวของเรานะครับ สามารถดูดซับค่าความเข้มข้นของกลิ่นนะครับ ได้ได้ดีครับ ใช่
อ่าอะไรนี่ไม่รู้ก็รู้เยอะเลยวันนี้อ่าโอเคเป็นความรู้ใหม่สำหรับครูด้วย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะฟังไม่ทันเราเดี๋ยวไปดูย้อนหลังโอเคพวกเราอยู่ในอะไรนะครับเนี่ย
ครับ
แผนกไฟฟ้าหมดเลยครับ
ไฟฟ้ากำลังครับ
ไปฟังกำลังอ่ะ
เด็กเทคนิคนครปฐมครับ
โอ้ยอะไรนี่ไอ้ทำไอ้รถไฟฟ้าเยอะเลยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ดังด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมาก
เดี๋ยวเทอมหน้าผมก็น่าจะได้ทำ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก